ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีผานผานสามครับ ผานสามจาก PT ชัยมอเตอร์ครับ PT ชัยมอเตอร์พุเตยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นผานสามใบยี่สิบสองนิ้วครับผมนะครับใส่รถไถสามสิบแรงถึงสี่สิบแรงนะครับสำหรับตัวนี้ ผานสามโค้งสามครับผมท้ายยาวนะครับ ตัวนี้ของ PT ชัยมอเตอร์ครับผมครับสภาพสวยสีเดิมครับ สีเดิมสภาพสวยเลย โครงสร้างไม่หักไม่ดามนะครับ ลูกปืนแน่นใบนี่เกือบเต็มเลยนะครับนี่ใบเกือบเต็มเลย ลูกปืนแน่นครับผมครับใช้งานมาไม่ค่อยเยอะครับ ผานตัวนี้นะครับนี่ลูกปืนยังแน่นอยู่เลยนะครับแน่นๆเลยนะครับบูทท้ายแน่นครับนี่ครับผานสวยเลยครับตัวนี้กระสึกเต็มครับครับ PT ตีตา PT เลยนะครับ สภาพสวยครับสีเดิมนะครับใครหาใช้อยู่ครับไม่แพงนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท ราคานี้ไม่แพงครับผมหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท ของใหม่ถูกกว่าของใหม่เป็นหมื่นว่างั้นเถอะนะครับ สวยๆเลยนะครับครับใบยังเต็มอยู่นะครับ นี่ครับ ใบยังหนาๆเลยนะครับ เหลือเยอะนะครับใบเหลือเยอะหนาๆเลยนะครับนะครับ สวยเลย สวยเลยสวยเลยตัวนี้นะครับรูสลักเป็นบูชชุบแข็งครับ ใช้งานได้ไม่เยอะนะครับ นี่ครับ ไม่เฟื่องแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ผานสามใบยี่สิบสองนิ้วจากค่าย PT ชัยมอเตอร์พุเตยครับผมอ่ะมาดูได้ที่ร้านอาร์มเกษตรยนต์นะครับ ร้านผมอยู่ชัยบาดาลลพบุรีครับผม ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ